เพื่อนๆครับ ตอนนี้แอดมินได้ spoil ผลมังกร rework ออกมานะครับ เพื่อนๆคิดว่า skill เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูฝากให้ทุกคนกดหัวใจ และกดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เราสามารถไปดูช่องที่แอดมินได้เลยนะครับทุกคนครับ มาดูมา skill มังกรนะครับ นี่มาดูนะครับผมเนาะว่ามีอะไรบ้าง โมเดลก็จะเปลี่ยนเลยครับ ดูอันดับแรกเนาะโมเดล อันนี้จะเป็น skill Z นะ skill Z ก็จะเป็นประมาณนี้ skill ก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นทุกคนครับเนาะ ก็จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นแต่ว่า skill เหมือนเดิม จากดูวิธีการคาดการณ์ละ นี่เลย skill Z ก็จะเป็นแบบวิธีการชาร์จเหมือนกันเนาะ นี่เลยครับ ประมาณนี้ละกัน skill Z
We got Infernal Pincer, which is the X move. Let's get to it. This one is so sick.
แอดมินก็ rework ตอนเมื่อเขาเรียกว่า spoil เมื่อเช้านี้มาดู skill X ครับผม skill X ก็จะเป็นการจับพุ่มเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าอาจจะมีเอฟเฟกต์สวยขึ้นเนาะ อุ้ยถือว่าไม่น่าเกลียดทุกคนครับถือว่าแบบเหมาะกับการรอเนาะเอฟเฟกต์โคตรสวยอะเด็ skill X อะ ดู skill X แบบสวยมากเพื่อนๆครับดิ เนาะ อันนี้น่าจะเป็นหลอดเต็มนะครับหลอดเต็มก็จะประมาณนี้อันนี้ skill C เนาะก็จะเป็นการแบบ สแปมเหมือนเดิมแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์มากขึ้นเฉยๆจากวิธีการคาดการณ์ดูนะครับทุกคนครับในความคิดผมนะและความคิดเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
Next up, we have Onyx Sword. Here we go. This move also has two functions. One,
ต่อไปมาดู skill บินครับผม skill บินโอ้ยเท่นะทุกคน skill บิน
looks like this. You fly up.
เท่
Then when you fly down,
ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนไม่มีแบบ F ตรงเอฟเฟกครับทุกคนนะครับตอนนี้มีเอฟเฟกต์เหรอเดี๋ยวโคตรเท่ skill F ตึงจัดใครเป็นผลมังกรแบบถาวรก็ถือว่าแบบดีไปทุกคนแต่ใครมีก็ต้องเจ็บหนักหน่อยผลถาวรเนาะหรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้ เฮ้ย skill F ตอนนี้แต่มันสามารถจับได้ทุกคนครับมันสามารถแบบ ทำใส่ศัตรูได้แต่ก่อนมันไม่สามารถทำใส่ศัตรูได้นะ skill F เนาะ อุ้ยสามารถสแปมได้ด้วยทุกคนครับสามารถสแปมคล้ายๆแบบผลชีเล็กผลช้างผลฮิสเนะ ตอนนี้นะครับผมเนาะตอนนี้สามารถกด tab ได้กดชิก อุ้ยต่อไป skill แปลงร่างเหรอ
You enter the hybrid form.
อันนี้คือ skill แปลงร่างนะครับ
Bigger, and it also
ว้าวตึงจัด เวลาเราแปลงร่าง แล้วมันต้องเป็นยังไงทีนี้ รอหลอดเหรอ ทำไมไม่แปลงเป็นสักทีเลย โอ้มันจะมีแบบ โอ้มันจะตัวใหญ่ขึ้น เฮ้ยเวอร์เกินเอาดีตัวใหญ่ขึ้นน้องๆ
Enhanced version of the move now, okay? Let me show off the Z.
ดูดิมันจะตัวใหญ่ขึ้นนะดิ โอ้ถ้า โอ้มันจะแรงขึ้นถ้าเรากด skill แปลงร่างเขาเรียกว่าอะไรนะ up power เนาะแล้วมันจะเป็นมังกรตอนไหนอะดิ เหมือนว่า skill มันจะแรงขึ้นแต่มันยังไม่แบบมันยังไม่เป็นตัวมังกรเนาะ เขาเรียกว่าง่ายๆแบบคล้ายๆแบบ up power เนาะ แล้วมันจะแปลงมังกรยังไงวะ ดูดิ เวลา up power จะตัวใหญ่แล้วก็จะมี skill ให้แรงขึ้นทุกคนครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เหมือนเดิมมีแค่ตัวใหญ่ขึ้นเฉยๆครับ เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารหัส แนะนำร้านแบ็กช็อปเลยครับผมลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ ถือว่าแบบเหมาะกับอะไรนะ สมกับที่การรอคอยด้วยคนครับไม่น่าเกลียดนะอัปเดต patch นี้เนาะ
Alright, and here's the evolution.
แล้วก็จะมีข่าวว่าจะมีผลใหม่เข้ามาด้วยนะทุกคนครับไม่แน่จะเป็นผลใหม่หรือว่าเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวรอแบบมาดู spoil อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะ spoil ให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
Moment you all have been waiting. The actual
แล้วมันกดแปลงมังกรเป็นยังไงนี่
transformation.
มันจะกดแปลงมังกรยังไงนี่ตอนนี้หลอดเต็มแล้วทุกคนครับหลอดด้านขวาเต็มแล้วนะ เขาจะทำการแปลงเป็นมังกรเหรอ อ๋อให้กด skill อีกรอบนึงโอ้โห เฮ้ยดีเท่จัด มันได้คล้ายแบบอะไรนะ
The new Dragon rework.
มังกรแบบ ก็ในดราก้อนบอลเนี่ยทุกคน ครับ
Look how massive this dragon is.
โอ้วิธีการแบบแปลงร่างมันก็จะมีแบบ damage เหมือนผลเจเล็กครับทุกคนครับเนาะมันก็จะมีแบบอะไรตกมาเนี่ยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งเวลาแปลงร่างเนี่ย นะ มันก็จะมี damage เนาะคล้ายๆเหมือนมี damage ไหมหรือว่าไม่มี แต่ว่า skill เหมือนแบบจะมี damage แต่อาจจะไม่มีใครมีก็อย่าลืมใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนครับ ประมาณนี้แล้วกันดูดิ มาดู skill Z ครับผม skill โอ้โห ดูดิ ความแรงอยู่ประมาณ6,500เนาะ มันก็จะมีรูปแบบแสงวงกลมๆเนาะ อยู่ตรงลำหัวครับทุกคนครับ อุ้ยไกลอยู่นะเพื่อนอุ้ยระยะไม่ธรรมดานะ คล้ายๆกับดาบบิ๊กมัมเลยนะเอาจริง
The X move, which is Infernal.
คล้ายๆกับดาบบิ๊กมัมเลย มาดู skill X ครับผม skill จับเนาะ
Next up, we have
skill จับถ้าเป็นแบบไม่ได้แปลงร่างมาดู skill X ตอนแปลงร่างแล้วกัน โอ้ skill X ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบการทุ่มลงไปหรือเปล่าทุกคนทำงานกันครับ ดูนะ คล้ายๆกับหมุนแล้วก็ทุ่มลงไปเนาะคล้ายๆกับผลฟีนิกซ์อะดิ ผลฟีนิกซ์ก็จะ มันจะเป็นการยกขึ้นแต่นี่ก็เป็นการหมุนลงเนาะ นี่เลยประมาณนี้ครับ
The X move. Next up,
มาดู skill C ครับ มาดู skill C กัน โอ้ skill C ก็จะเป็นแบบนี้ครับคนบูแรงมาก
Whole island is doomed.
ประมาณนี้แล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นแบบเรียกคล้ายๆแบบแสงลงมาทุกคนครับเนาะ ประมาณนี้แล้วกันอุ้ย speed ได้ไกลนะ อันนี้มันอยู่สูงมากเลยนะทุกคนครับดูดิ อุ้ยเวอร์จัดเวอร์จัด
They're literally
ต่อไป skill อะไรเอ่ย อันนี้ skill C เหมือนเดิมเดี๋ยวรีเลยแล้วกันโอ้ยบอล skill F ครับผม
Drags them along with you, and then you can slam them down.
โอ้ skill F มันสามารถทำได้ทุกคนครับสามารถจับแล้วก็จับศัตรูให้ม้วนแหละครับยังไงวะ โอ้สามารถแบบ ไทยมาดับ เรียกไงว่าไทยเป็นผลช้างครับทุกคนครับเนาะแต่ว่ามันเป็นผลมังกร skill F เหมือนกันเลยกับผลช้างหรือเปล่า ผมคิดเหมือนมันคล้ายๆกันนะเวลาสามารถทำ damage ได้แต่ไม่แน่ใจว่าสามารถกันซีซีได้ไหมเนาะ อันนี้โอ้ย skill spam นะครับคนครับสามารถสแปมได้เหรอ สามารถกดแช่ได้เหรอครับเมื่อกี้ เหมือนแบบมันพ่นออกมาได้ทุกคนครับ ดูดิ skill กดตรงหน้าจอเหรอตรงนี้ อาจจะกด tab หรือเปล่า อาจจะกดแบบ หน้าจอแบบแช่ได้หรือเปล่าครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรอมันเข้ามาทุกคนครับเพื่อนๆคิดว่าจะอัปเดตวันไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับและเพื่อนๆคิดว่ามังกรที่อัปเดตมาใหม่แล้วก็จะดีหรือเปล่า แล้วก็เพื่อนๆคิดว่าจะอัปเดตวันไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมี spoil ผลแก๊สเนาะอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ